สวัสดีครับผม Tommy TZN และตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับเกม MUZY ไป มันคือเกมอะไร เดี๋ยวแปะลิงก์ให้ก็รู้เลยมันคือบล็อคโคลี่นะครับ เกมบล็อคโคลี่ ไป แล้วเราเกลียดบล็อคโคลี่ด้วย เดี๋ยว ดูนี่ก่อน โอเคไม่มีอะไร ไปได้ ไป นี่อะไร Welcome ขอบคุณครับ มีปุ่มให้กดด้วยเหรอ คืออะไรอ่ะ อ้าว กดไม่ได้ กดอะไรได้ไหม ไม่ได้ ไป เดินไปต่อ อยู่ในคอนเซปต์เอ่อเกม horror เหมือนเดิมนะครับผม สยองขวัญ ในธีมเอ่อบ้านและสวนนะ <laughs> นี่บล็อกโคลี่ หาปืน โอเค สวัสดีครับบล็อกโคลี่ เนี่ย ตัวนี้แหละ <laughs> บล็อกโคลี่ กูเกลียดมึง เนี่ยปืน ย่า ปิ้ว <laughs> ยิงยิงลูกยางเหรอ <laughs> กด เอาต้องหาต้องเอากุญแจมาใส่ เสียงอะไร อย่ามึง ยิงตาบอดเลยนะเว้ย เปิด เฮ้ย อะไรวะ เสียงดังไปปะแป๊บนึงนะ เอ้าไม่ได้ สามครั้งเหรอ สอง อีกครั้งหนึ่ง ไม่ได้ ไงวะ เว้ย ชนเลย เป็นเด็กเลว <laughs> เราคือเด็กเลว ไปหากุญแจก่อน ตรงนี้เหรอวะ ปิ้ว อ๋อนี่ ใช่ปะ เดี๋ยวเดี๋ยวยิงนี่หนึ่ง สอง เอาเดี๋ยว ยิงให้โดนดิ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ไม่ทันว่ะ เอาละยิงนี่ หนึ่ง สาม สอง เฮ้ย ช้าไปเอาใหม่ หนึ่ง สาม ย่า โอ้โห กุญแจ เอากุญแจไม่เห็นลงมาเลย เดินไปได้เลยปะ เดินได้เลยอันนี้กุญแจ ไปขายเอ้ยเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวเมาส์เมาส์ไปเลยเดี๋ยวขายก่อน ขายปะ เอาไม่ได้ขายตรงนี้เหรอ แจสีฟ้า ก็ต้องไข ไขไหนวะนี่เหรอเอาเนี่ยสีฟ้า โอเค โอเคหากุญแจสีส้ม ปิ้ว ไหนวะ นี่ปีนได้ปะ แอบนี่ปะเนี่ยเฮ้ยอย่าอย่าเฮ้ยอย่าอย่าขวางหลบดิหลบหลบไปดิหลบไปดิหลบไปดิ อันนี้ไงเยี่ยมเลย อ้าวเพลงดับไปแล้ว เฮ้ยตกใจ โอเคสีส้มตรงไหนวะ อันนี้เหรอ Snake Jump หืม มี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 งูด้วยเหรอ เปิดกัน นี่เหรอนี่งูแล้วเนี่ยเหรอ ใช่ปะ ไป ไปงูงู มาดิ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  เดี๋ยวอะไรวะ เดี๋ยว puzzle puzzle คืออะไรอ่ะ สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม อ๋อนี่เหรอ เหยียบไม่ถูกโอเคเหยียบไม่ถูกสามเหลี่ยม มีไหม รูปยิ้มไหนวะ รูปยิ้ม นี่นี่เอาไม่ทันช้าไป เดี๋ยว วงกลม ไหนวะ รูปกากบาทนี่กากบาทโอเควงกลม เอาชิบหายช้า วงกลมไปเดี๋ยวรูปยิ้ม แล้วก็ หกเหลี่ยม โอเค สามเหลี่ยม โอเค วงกลมสี่เหลี่ยมแล้วก็ เอกกากบาท วงกลม สี่เหลี่ยม กากบาท เย่ มามึงมาเลยสี่เหลี่ยม มาเลยเย่ หมดยัง หมดยัง ยังไงยังไงไอ้หมูไอ้งูยังไงไม่ได้แดกกูหรอกวายวายไม่ได้แดกกูหรอกวายเฮ้ยทำไรทำไรทำไร อะไรอะไร อ๋อเข้ากุญแจมาให้ ลงไปก่อนลงไปก่อนกูไม่ไว้ใจ ลงไป อาจารย์อย่าอย่างอย่างอย่างมึงอะไรมึงเนี่ย ไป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  ตลกแล้วตลกแล้ว สีเขียว ไข เปิดครับผมอันนี้อะไรอะสไปเลยอะสไปรี่ หึ ยังไงอะ อ๋อขึ้นไปนู่นนะนู่นใช่ปะ ปีนเหรอ โอเคปีน เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโยมมึงยืนดีๆดิ เอ้ยเดี๋ยวมึงดีๆ เอาอันใหญ่อันใหญ่ดีกว่า อันเล็กมันยืนไม่ได้ โอเคด้านใหญ่มา อันใหญ่ก็ขึ้นไม่ได้อีกโอ้อะไรของกูเนี่ย โอ้ย อืม โอ้โหแล้วนะ โอเคได้ละ อันนี้นะ ฮึบ โอ้ย เอามาใหม่ ค่อยๆโดด อ่า โอเค โอ้ยล่วง ไปค่อยๆโดด โมโหนะโมโหนะ เปลี่ยนหัวหน่อยนะทุกคนนะ โอ้ย แม่งเอ้ยไม่เล่นแล้ว <laughs> โดดไม่ผ่าน ใจเย็นใจเย็น ค่อยๆค่อยๆ มันโดดไม่ได้วะ อันนี้ก็ขึ้นเตือนกูจังเลยกูรู้แล้วนะ เอ้า ไม่ได้แล้วเหรอ อ๋อสลับสลับโอเคสลับ <laughs> แบบ แบบว่าเขาแบบว่าโอ้ยมึงกระโดดไม่ได้ทีกูกูเออช่วยกูช่วยให้ ให้ง่ายขึ้น อย่าล่วงอย่างนะมึง โอเค ยิบเย้ ไงผมเก่งมากเลยทุกคน <laughs> โอเคไป สีอะไรสุดท้ายสีแดง ตรงไหนอะ อันนี้เหรอ เดี๋ยวนะอ่านแล้วอะไรวะ บล็อกแมส ไขเอ้ยไขมึงโยนทำไมไข ปิ้ว มีตัวอะไรให้ยิงไหมครับผมอยากยิงแล้ว เขาวงกตวะใช่ไหมเขาวงกตวะ เขาวงกต แย่ผ่านแล้วเว้ยทุย เข้าไปมึงเข้าไปมึงอย่าตลกมึงอย่าตลก เกมสยองขวัญเลย keep character หน่อย เกลียดมากเลยเขาวงกต โอเคเดี๋ยวขวาแล้วกันนะที่มันบอก ซ้าย ก็ทางเดิมไม่เหรอวะ ซ้ายอีก ไอ้ ไอ้ แม่ง เวน กู กูเดินใจลอย พี่หลบหน่อยจะหยิบกุญแจ เหยียบเลยนะโอเคขอโทษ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 ขอเหยียบหน่อย แย่ได้แล้ว แม่งเอ้ยกูหาทางตั้งนาน เดินวนอยู่นานเลย ไปไปออกไงอะเดี๋ยวเดี๋ยวหาทางออกกัน ออกไงวะ พี่หาทางออกไม่เจอ เดี๋ยวหาทางออกก่อน ตรงนี้ปะข้างในนี่เหรอ ออกไหนวะ ข้างหลังเหรอ อันนี้อ่ะ อันนี้ปะ แย่ออกแล้วแย่วู้ฮู้ ไข่ไหน ไข่ไหน สีชมพูไข่ไหนไปไปไปกลับไปอ๋อไข่ข้างหน้าสีชมพูใช่ไหม กุญแจแรกเลยที่เราที่เราไม่มีอ่ะ ไปแล้วเว้ยได้แล้วเว้ยเย้ วู้ฮู้ easy นี่ปะนี่ไงไข่ไข่ไข่โยนไปไข่ไข่โอเค ปุ้งปุ้งปุ้ง จบไปแล้วนะครับผมแล้วเจอกันใหม่เกมเต็มนะครับสวัสดีครับ